ปลาท้อยครับมาอุ่นนกันเยอะๆนะครับเฮ้ยโทรศัพท์ฉันเอาเฮ้ยโอ้ยพังหมดแล้วมะเนี่ยไมนซุ้มซ่ามงี้ไว้เดียวติดตะตังแกไปไหนหมดวะ แม่โมเดลกลับไปกับแม่นะเดี๋ยวแม่ผมไม่กลับครับถ้าแม่จะตามผมกลับไปแต่งงานอะแม่กลับไเถอะแม่ไม่ได้มาตามโมเดลให้ไปแต่งงานแต่แม่อยากให้โมเดลอะกลับไปดูแลธุรกิจของบ้านเราแม่พูดจริงเหรอครับจริงสิกลับบ้านเราเถอะนะ แม่จะไม่บังคับให้โมเดลแต่งงานแล้วแล้วโมเดลก็พา<ม>ลูกพาเมียกลับไปด้วยนี่แม่รู้แ้วแล้วครับว่าผมมีลูกมีเมียแล้วใช่แม่รู้แล้วถ้าไม่เห็นกับแม่โมเดลก็เห็นกับหลานก็แล้วกันผมชื่อโมเดลครับผมเป็นพ่อลูกหนึ่งเป็นพ่อคขา,ขายขปลาทอดครับแล้วก็เป็นทายาทเศรษฐีครับเมื่อสองปีก่อน ผมหนีออกจากบ้านมาเพราะว่าโวนแม่มาคับให้แต่งงานและผมตัดสินใจปิดบังสถานะตัวเองเพื่อไม่ให้แม่ผมตามหาผมเจอ ก็ได้เจออลิสเราทั้งสองตกหลุมรักกันและใช้ชีวิตร่วมกันจนมีพยานรักหนึ่งคนแต่ถึงเวลาจะผ่านไปเปีปีผมก็ไม่เคยบอกสถานะที่แท้จริงของผมให้กับอลิสรู้เลยเพราะว่าผมกลัวว่าผมจะถูกพาไปจากลูกจากเมียของผมตลอดการ จะไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบายแต่แต่แค่ผมมีอลิสกับลูกผมก็มีความสุขมากๆแล้วแต่ว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องบอกความจริงกับพู้ขอสักทีว่าผมเป็นใครอกลงพราบแม่ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปบอกความจริงกับไอริสแล้วก็จะพาลูกกับไอริสกลับไปบ้านเรานะครับจะกลับบ้านเรากันลูกกลับบ้านเราไกันไอริสครับคือวันนี้มีเรื่องจะปล่อยลิสนะ อลิซกัเบเนื่องจะบอกมาเดียวเหมือนกันแต่ว่าอาลิซเขอพูดก่อนนะเพราะว่าเรื่องของเลสซสำคัญกว่าได้สิวันนี้อริไปเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงมาผู้จัดการดาราเขาตอบตกลงรับอลิซเป็นนักแสดงสังกัดแล้วนะเพราะจริงเหรอเฮ้ยอลิสเดี๋ยวดีใจด้วยนะในที่สุดไอริซก็ทำตามความฝันได้แล้วนะมาเดินเซ็นสัญญานี่ซะ คือสัญญาอะไรหรอก็สัญญาว่าโมเดลจะเก็บเรื่องความสัมพันธ์ของเราแล้วก็เรื่องลูกเป็นความลับไงถ้าไอ้จะเป็นดาราไอ้จะให้ใครรู้ไม่ได้วาเล่นมีลูกมีผัวแล้วช่วงนี้เราก็ห่างกันสัมพันธ์นโมเดลไอ้ลี้าักลูกด้วยนะ ไอริสคุณจะทิ้มผมกับลูกไปแบบนี้ไม่ได้นะไอลิสขอโทษนะมาเร็วแต่มาเร็วก็รู้นี่ว่าลิสรอคอยวันที่จะได้เป็นดารามานานแค่ไหนไอลิสจะไม่ยอมให้ใครมาหยุดความฝันเลยจะขาดไอริสไอริส ถ้าคุณจะเสียใจไอริสที่คุณทิ้มผมกับลูกไปแบบนี้นไอ้ว้าลูกแต่พ่อทหยย่ามารับหนูฮนะไปหนูไม่ต้องมาบากแล้วนะลูก กลายเป็นเจ้าชายนิทรานอนโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลแม้ว่าดวงจิตผมจะรับรู้ทุกอย่างแต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ขอบคุณค่ะได้ค่ะสวยอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเอว่าหนูม่ดลูกอย่าไปกวนคุณเขาต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีน้องเขายังเด็กอยู่อย่าถือสาเด็กเลยนะคะ คุณเป็นใครอ่ะแล้วพ่อของเด็กคนนี้อยู่ไหนพ่อของเด็กคนนี้ประสบอุบัติเหตุนอนโคม,ม่าอยู่ที่โรงพยาบาลหลายเดือนแล้วค่ะฮะอะไรนะไอริสไอริสเป็นอะไรเปล่าค่ะนี่ค่ะเอาไปถือว่าฉันช่วยแล้วคุณก็ช่วยพาวเด็กคนนี้ออกไปหางฉันทีค่ะฉันไม่ชอบเด็ก ะ,ะฉันจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้แล้วว่า ถือเวลาที่แกต้องตื่นสักทีเดียวทำไมวะมันต้องได้ดิวะเอวาลูกพ่อพ่อจะกลับไปหาหนูให้ได้ สำเร็จแล้วเว้ยแม่ครับตอนนี้แม่ส่งรถมารับผมกับลูกที่โรงพยาบาลได้ไหมครับใช่ครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับเดี๋ยวแม่มรับผมก่อนเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ฟังนะ ครัป่านี้ละเจ้าของงานยังไม่มาอีกคนรวยนี่ยังไงไม่รู้จักรักษาเวลาเลยจริงๆไอลิสมาแล้วสวัสดีค่ะคุณหญิงดานี่น้องไอลิสดาราดังที่เป็นกระแสะอยู่ตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะ เป็นเกียดจังเลยนะคะที่ได้เจอคนหญิงดาในวันนี้อะไรของเขาเนี่ยช่างเหอะคนรวยก็อย่างนี้แหละส่วนแค่เงินค่าจ้างที่เขาจ้างเราก็พอแล่วมันเด็กคนเมื่อวันก่อนนี่ทำไมมาโผล่ที่นี่ได้ใครปล่อยให้สองคนนี้เข้ามาในงานราปภคะ่รระรปภ ไอ้วาคะทักทายแม่หน่อยสิแม่เหรอนี่นลิมีลูกแล้วนั้นเหรอ,อไม่ใช่นะคะฉันไม่ใช่แม่ของเด็กคนนี้ค่ะฉันไม่รู้จักสองคนนี้ค่ะผู้ชายคนนี้เขาโกหกค่ะแล้วแบบนี้เรียกว่าโกหกปะ เอลิสไหนแกบอกว่าไม่เคยมีลูกมีผัวไงนี่แกโกหกฉันโกหกคนทั้งประเทศอย่างนั้นเหรอคุณจัดการคะไม่ใช่นะคะคือฉันนี่แกทำอะไรของแกเนี่ยแกกทำ,ทำลังทำอะไรอนาคตฉันแกรู้ไหมความรักมันไม่มีในโลกหรอครับอลิสคุณเลือกที่จะโกหกถ้คาความจริงมันก็ต้องเปิดเผยอ,อยู่ดีะ นฮี้ยนี้นะหยุดนะใครกล้าดียังไงมาไล่ลูกชายกับหลานสาวของฉันลูกชายหมายความว่าอย่างไงคะเนี่ยแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคุณในวันนั้นนะแต่คุณก็ดันทิ้งผมกับลูกไปก่อนแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ผมกับลูกอยู่สบายดีครับคุณก็ รับผลกรรมที่คุณทำไว้แล้วกันนะแมอ่อุตส่าห์เป็นแฟนคลับตั้งนานสุดท้ายก็หลอกลวงหลอกลวงพวกเราไปกันเถอะไม่นะทุกคนฟังฉันอธิบายก่อนทุกคนฟังฉันก่อนคนเรามีความฝันมันไม่ผิดหรอกนะแต่คนที่โกหกหลอกลวงทิ้งลูกตัวเอง วงการเนี้ยไม่มีที่ยืนสำหรับคนแบบนี้หรอกนะเตรียมรับผลกรรมของตัวเองไว้เลยไอลิสไม่นะคะผู้จัดการผู้จัดการไม่